โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับกับผมนายหมอล็อกเกอร์ก็จะมาเล่นเกม PB หรือ Point Blank นั่นเองครับกับอ่าอ่าเราจะเรียกว่าอะไรดีครับคุณนามครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมนั่นก็คือ
อีกทำไม
อ่ากิจกรรมที่เรียกว่าเล่นวิ่งไล่จับครับผมคุณอาร์มครับลองอธิบายสิครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจครับ
โอ้กูเจ็บคอแล้ว
<laughs> อธิบายสักหน่อยครับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ทางบ้านนะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจครับผม
คือฝ่ายแดงเป็นฝ่ายหนีฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายไล่ถ้าถ้าครบหนึ่งนาทีปุ๊บฝ่ายเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน เอามันเออเอาเป็นว่า
อธิบายครับอธิบาย
โอ้ เอาเป็นว่าน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินฟันแดงได้แดงไม่สามารถฟันน้ำเงินได้แต่ถ้าถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วน้ำเงินยังฟันแดงไม่ตายก็คือแดงสามารถฟันน้ำเงินได้ โอ้เหนื่อย
โอเคเข้าใจกันแล้วนะครับอ่า ก็เราจะมาเล่นให้ดูกันแบบเซิร์ฟๆกันก่อนนะครับผมนะนะ
แล้วด่านที่อะไรเนี่ยกูใครเลือกเนี่ย
มึงเลยสัตว์
ใครเลือก ขอโทษ
อ่ากับผม อ่าอย่างอย่างที่เห็นนะครับผมเป็นฝ่ายน้ำเงินนะก็จะเป็นคนอ่าคนที่จะต้องไล่ฟันนะครับผม
อย่าตามกูน้องใจเย็นน้องเดี๋ยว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 เจอมันต้องวิ่งนะน้อง
อ่าต้องอธิบายเข้าใจครับถ้าเวลาเหลือหนึ่งนาทีแล้วก็สามารถฟันกันได้ครับผม ไฟโน
ทำไมอ่ะ
What What ถ้าอย่างนี้คือฝ่ายแดงชนะอืม รถไฟจะออกแล้วครับ ใครก็ได้ ใครก็เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเจอใครก่อนเจอใครก่อนใครใครคนนั้นคนนั้นคือใครคนนั้นคือใครใครคือผู้โชคดี
ไปแล้ว
ตามหลังแล้วตามหลังนะครับใครคือผู้โชคดีครับไฟโนเดี๋ยวกูโดนระเบิดตัวเองหลบก่อน
ไป รถไฟเร็วๆดิ
ไปไหนครับใช้ห้ามห้ามใช้อาวุธนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โดนไปไหนนะอืมมันต้องซ้ำก็งานนี้ต้องซ้ำผมแหมน่าจะทำมันมันเดินวนเนี่ยมีการหลอกล่อนะครับผม
ไอ้สัส มามันมาทำไม
เลือดสัตว์เลือดสัตว์
แม่งโคตรรักเพื่อนเลย
คนรักเพื่อน
อย่าปัดกูอย่าอย่าปัดกู
เอาเอาจะมาเดินติดทำไมล่ะจะมาเดิน
อย่าเอาเอาเอา
ทำเป็นเดินติดไปได้ครับผม นะ ถ้าพอถึงหนึ่งนาทีแล้วอ่าฝ่ายแดงก็สามารถฟันฝ่ายน้ำเงินได้ครับผมโอเคนี่ก็คือกฎกติกาครับมีเท่านี้นะครับ
แล้วเกิดมาตรงเดียวกับที่กูอีกเอ้า
หนึ่งนาทีนะครับไล่ฟันอ่าไล่ฟันฝ่ายน้ำเงินได้ฮะอ่าอย่าง เอาเอาค้างค้างแวบโอ้โห โชคดีกูไม่ตายอ่าครับผม
เลื่อนรถเลย
เราก็ เราก็จะใช้แค่มีดธรรมดาครับผมนะไม่ไม่ไม่เป็นการเสียเปรียบกันครับผมโอเคเฮ้ยจะโชว์ให้โอ้โหโดนเต็มเลยทีเดียวโชว์ก็ อันนี้อันนี้อันนี้น้องตั้งใจหรือน้องแกล้งเออคือหรือหรือว่าไม่รู้วะเนี่ย
ตกใจ
ตกใจ <laughs> โอ้อันนี้ก็ไม่ได้แกล้งครับผมอันนี้เป็นจริงครับผม
นึกว่าไปแล้วอ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
อ๋อ อ้าวใครกดโทรศัพท์วะเนี่ย ใครโทรศัพท์ใครโทรศัพท์
ไอ้ก็ เออใครใครใครวะเออมันจะ
เออวัดเอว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 อ่าอ่าจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับจะขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหน
เห็นไหมวะ ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปก็ตามมา
แหมไวเชียวตาดีจริงๆเลยทีเดียวเชียวอ้าว วัดโห อืม ระเบิดกูว่าวทุกนัด
น้องแยกกันไปแยกกันไปน้องไปอีกจุดหนึ่งน้องอ้าว
น้องครับอันนี้ อย่าตกใจนะอย่าตกใจนะ คนคงจะชินแล้วเนอะ
พี่ทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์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  นี่นี่เอาเอาเอาว่ะเร็ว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 แปดว้าว
เออไม่ได้ยินก็ดีละ
ฮัลโหล กูว่าแล้วอะไรแวบๆอะไรแวบๆพวกมึงนี่เองจะไปไหนทีนี้ไปไหนทีนี้ไปไหนเราไม่ขาย จนมุมมีจนมุมด้วย ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับอย่ามาชนรถไฟไม่เอา โอเค
เฮ้ย ไม่ ไม่ ตามไปวะตามไปวะ
แหมมีการหันมาดูด้วยโอ้โห มึงฟันกูไม่ได้สัตว์โอ้ยเหี้ยคนอีกองไอ้มึงฟันกูอ่ะตายเลยไม่อาม ยังจะมีฟันกูอีกหานี่ถือว่าขี้โกงฮะนี่ไม่ได้ฮะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
สัตว์ระเบิดโดนกูเหี้ย
เฮ้ยมันอยู่นั่นว่ะ
มีการก้มมองด้วยมีการก้มมองด้วยแต่นี่เลือดใครวะเนี่ยว้าวโอ้โหชัดเลยทิ้งหลักฐานทิ้งหลักฐานโอ้ เอ อ้าวยังยังมาเดินช้ายังมาเดินช้าอ้าวยังมาแหลกอีกยังจะมาแหลกใส่กูอีกแน่แน่
แหลกเหรอ
มีการมาเดินติดใส่กูอีก เอาเอาจะมาเดินติดครับ
ตรงเนี้ยพี่เคยใช้แล้ว
ว้าว โอ้เคยใช้แล้วจริงๆด้วยมันมุกเดิมครับผมมุกเดิมไม่ได้ผม
ยังไงนี่ดู
ดูสเต็ปดูสเต็ป
เฮ้ยรถไฟ
โว้ โอ้ชัดเลยแหม
ไม่ได้
ลงมาซะน่ากลัวเชียวมาซะน่ากลัวเชียว
คนอ่านเอาไอ้เหี้ย น้องช่วยพี่ด้วยโอ้โหที่อย่างเงี้ยมันหนีเร็วเหลือเกินนะ
ให้กำลังใจกันดีมากเลยครับผมว้า ไอสัตว์ขี้โกงยังยังมาฟันกูเหี้ยนี่ นี่แน่เดินช้าทำไมเป็นเดินช้าอ๋อ
มันตกใจ
สวัสดีครับน้องครับ น้องฟันได้เลยน้องฟันได้เลยอ่า ว้าว คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ